วิธีเล่น Mantra Warrior Trading Card Game ฉบับ Commander มือใหม่ นี่พี่อาจีตุ๊ตาได้ Mantra Warrior Trading Card Game มาแล้วจะดัน แต่ว่ายังเล่นไม่เป็นเลยอ่ะ พี่อาจีรู้วิธีเล่นไหม
แน่นอนเราจะสอนให้ตุ๊ตาเป็นสุดยอด Commander เอง
<laughs> Commander ตุตะ
ถ้าอย่างนั้นมาทำความรู้จักการ์ดกันก่อน โดยสังเกตได้จากหลังการ์ดจะมีทั้งหมด 3 แบบคือ หลังการ์ดแบบที่ 1 สีทองเรียกว่าสำรับมนตรา สับแล้ววางตรงนี้ ส่วนหลังการ์ดแบบที่ 2 สีรุ้ง เรียกว่าสำรับพลังงาน สับแล้ววางตรงนี้
โอเค
และสุดท้ายหลังการ์ดแบบที่ 3 สีฟ้าจะเป็นการ์ดยานแม่ ซึ่งใน Starter Deck จะมีทั้งหมด 2 ยาน คือยานประจันบาน VA 201 และยานเหินเวหา VA 101 ซึ่งทั้งสองยานจะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกัน ให้ Commander เลือกใช้ได้แค่ 1 ยานต่อ 1 เกม ถ้าทำลายยานแม่ของอีกฝ่ายได้ ฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
การจัดสำรับมนตราและเลือกยาน ต้องจัดเตรียมไว้ก่อนเริ่มเกม ไม่สามารถเปลี่ยนการ์ดได้ทีหลัง
เข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นตุ๊ตะจะเล่นสำรับเวลา และก็จะเลือกยานลำนี้ดีกว่า ดูเล็กๆ น่ารักเหมาะกับตุ๊ตะดี <laughs>
ต่อไปจะเป็นช่วงเตรียมเกม งั้นก่อนอื่นเลือก Playmat กันก่อนเลย ถ้าเลือกยานเรียบร้อยแล้ว เรามาทอยเต๋ากัน คนที่ได้แต้มมากกว่าจะได้เริ่มเกมก่อน
เย้ ตุ๊ตะได้เล่นก่อน
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจากวางการ์ดยานที่เลือกไว้ที่ท่าเทียบยานแม่ได้เลย
โอเค
จากนั้นตูตาจั่วการ์ด7ใบ จะเลือกจั่วจากสำรับไหนกี่ใบก็ได้ ถ้าไม่ชอบใบไหน เราสามารถเลือกการ์ดที่ไม่ชอบกลับไปวางที่ใต้สำรับได้ และจั่วใหม่ให้ครบ7ใบอีกครั้ง
ได้เลย
แต่เรามีทิปส์ของ Starter Deck มาบอก ให้ถือการ์ดพลังงานไว้ใบเดียวก็พอ เพราะเราสามารถลงการ์ดพลังงานได้ตาละ1ใบเท่านั้น
ได้เลย
ถ้า Commander ตูตาเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นการเตรียมตัวของ Commander อีกคน เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเตรียมตัวเข้าช่วงยานแม่ Commander ตูตาเจ้าจะเป็นคนเริ่มก่อน เพราะงั้นจะไม่ได้จั่วในตาแรก พร้อมไหม
ลุย
ในช่วงยานแม่ เราสามารถเคลื่อนที่ โจมตี ใช้ความสามารถ ใช้การ์ดเวทมนต์ การ์ดอุปกรณ์ การ์ดกัปตัน ลงการ์ดพลังงานและลงการ์ดนักรบได้ตามนี้เลย
อ๋อยตุ๊ตางงทำอะไรก่อนดีเนี่ย
งั้นเราแนะนำว่าให้ลงการ์ดพลังงานก่อนดีไหม
งั้นตุ๊ตาขอลงพลังงานมืดหนึ่งใบก่อนเลย
วางไว้ที่ช่องพลังงานในสถานะพร้อมได้เลย
งั้นต่อไปเคลื่อนที่ยานแม่และโจมตีเลยได้ไหม
โอเค เคลื่อนที่ได้กี่ช่องให้ดูตรงนี้ และระยะการโจมตีให้ดูที่อาวุธของเราว่าระยะการโจมตีถึงไหม
อ๋อ
วิธีวัดระยะทั้งเคลื่อนที่และโจมตีจะเป็นแบบนี้ หรือก็คือแนวตั้งและแนวนอนเท่านั้น
งั้นลองเดินดูก่อนนะ ตุ๊ตายิงไม่ถึงอ่ะ งั้นขอลงการ์ดนักรบแทนแล้วกัน
การลงการ์ดนักรบต้องดูที่ช่องปล่อยยานแม่ ถ้าช่องไหนเป็นสีเขียว แปลว่าตรงนั้นลงนักรบได้
เอ๊ะ แล้วที่มันเขียนว่าช่องปล่อยสองนี่แปลว่าอะไรหรอ
เป็นคำถามที่ดี ช่องปล่อย2ก็คือขนาดของตัวการ์ดนักรบที่จะลงในตานั้นๆ เช่น วานอนอัศนี พลปืนสั้นที่ตุตาจะลงมีขนาด1ก็แปลว่าลงได้2ใบเลย แต่จะมีการ์ดนักรบบางใบที่มีขนาด2ถ้าเป็นแบบนั้นจะลงได้ใบเดียว ทั้งนี้ต้องดูจำนวนและชนิดของพลังงานที่จะใช้ในการลงการ์ดให้ดีด้วย ตอนนี้ใน Starter Deck จะมีพลังงานมืด พลังงานลม บางใบสามารถใช้พลังงานแบบผสมได้ และพลังงานทั่วไป คือพลังงานที่สามารถเลือกใช้การ์ดพลังงานแบบไหนก็ได้
งั้นตุ๊ตาขอเรียก วานอนอัศนีพลปืนสั้นออกมาแล้ววางตรงนี้เลยนะ
ได้เลย แล้วก็อย่าลืมย้ายการ์ดพลังงานไปที่ช่องพลังงานในสถานะพักด้วย ถ้าจบช่วงยานแม่แล้วต้องประกาศว่าจบช่วงยานแม่ จากนั้นไปเล่นช่วงนักรบกัน
รับแซบครับผม จบช่วงยานแม่
เอาล่ะ ต่อไปจะเข้าสู่ช่วงนักรบ ในช่วงนักรบให้เลือกการ์ดนักรบที่อยู่ในสถานะพร้อม จากนั้นจะเลือกเคลื่อนที่หรือใช้ความสามารถก่อนก็ได้ แล้วจึงโจมตี เมื่อจบการโจมตีนักรบจะเข้าสู่สถานะพัก
งั้นตุ๊ตะขอเดิน วานอนอัศนีพลปืนสั้น แล้วใช้ปืนสั้นโจมตียานแม่ของพี่อาจี
เมื่อยานแม่ถูกโจมตี เราสามารถสวนกลับได้ถ้าระยะถึง ยานแม่ยิงกลับด้วยปืนกล
อ้า ตุยเลย
ผลของการโจมตีจะเกิดขึ้นพร้อมกัน พลังชีวิตของยานแม่ได้รับความเสียหาย1การ์ดที่ถูกทำลายจะถูกย้ายไปที่กองทิ้ง
เอาละตุ๊ตาขอจบตา
ตาเราเหรอนะ เราเป็น commander ที่เริ่มที่หลัง จะได้จั่วการ์ด1ใบจากสำรับไหนก็ได้ หลังจากที่ commander คนแรกเล่นจบตาแล้ว การเล่นจะวนกลับมาที่ช่วงยานแม่ของคนถัดไป และต่อด้วยช่วงนักรบ มาลุยกัน เคลื่อนที่ยานแม่ จากนั้นลงการ์ดพลังงานลม และจบช่วงยานแม่ ถ้าไม่มีนักรบอยู่ในสนาม ต้องประกาศจบตา เกมจะวนไปหาผู้เล่นคนถัดไปโดยอัตโนมัติ จบตา
อ้าว ทำไมพี่อาจีไม่ลงนักรบเลยล่ะ
การนักรบบนมือของเราต้องใช้พลังงานสูงจึงไม่สามารถลงได้ในตานี้
อ๋อ งั้นต่อไปตาตุ๊ตะ
อย่าลืมว่าพอกลับมาที่ตาของเราแล้ว พลังงานจะต้องกลับมาที่พลังงานในสถานะพร้อม
ตุ๊ตาขอลงพลังงานมืด ตอนเนี้ยตุ๊ตามีการ์ดปืนใหญ่จันสะเทือนด้วยล่ะ มันต้องใช้ยังไงเนี่ย
นี่มันของโหดเลย ถ้าได้ใช้ตอนต้นเกม การ์ดนี้จะเป็นการ์ดอุปกรณ์ยานแม่ จะติดตั้งได้เฉพาะยานแม่เท่านั้น มาดูที่ด้านซ้ายล่างของ Playmat จะมีตัว R อยู่ ให้วางที่ช่องตัว R ได้เลย
โอเค งั้นตุ๊ตาขอยิงเลย ตูม
โอเค ยานแม่ได้รับความเสียหายเพิ่ม1
อ้าว แล้วทำไมทีนี้ยานแม่พี่อาจีไม่สวนกลับแล้วล่ะ
เพราะว่าระยะการโจมตีไม่ถึงยังไงล่ะ
ตุ๊ตาไม่เหลือพลังงานแล้ว ขอจบตาเลยละกัน
ลงการ์ดพลังงานลม ใช้พลังงาน2เพื่อติดตั้งปืนใหญ่ฟ้าลั่น และโจมตีด้วยปืนใหญ่
ว้า เลือดลดแล้ว
แต่เราก็โดนสวนกลับ ยานแม่ได้รับความเสียหายเพิ่ม1พลังงานหมดแล้ว จบตา
ตาตุ๊ตาแล้ว จบแล้ว ตอนนี้ตุ๊ตามีการ์ดเวลาและเวลาเกราะมนตราพระการ มันใช้ยังไงล่ะเนี่ย
ให้เรียกเวลาออกมาก่อน แล้วลงการ์ด เวลา เกาะมนตราพระกาฬ ที่เป็นการ์ดเวทมนต์ลงทับในช่องเดียวกันเลย เวลาจะใช้ความสามารถเพิ่มเติมจากการ์ดเวทมนต์ได้ตามนี้ แต่การ์ดที่มีสัญลักษณ์ตัว C ย่อมาจาก character หรือการ์ดตัวละครเฉพาะจะมีข้อจำกัดอยู่ คือเราจะลงได้ใบเดียวบนสนามรบของฝ่ายเราเท่านั้น
โอ้โห เทพเฟอร์ถ้าอย่างนั้น เวลา ลุยเลย จ่าย2พลังงานลงการ์ดเวลาและจ่ายอีก1พลังงานอัญเชิญเกราะมนตราพระกาฬ เปล่งร่าง ฮ่าฮ่าฮ่าจบช่วงยานแม่ จะโจมตีแล้วนะ เริ่มจากโจมตีด้วยปืนใหญ่จันสะเทือนเลย
การโจมตีนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะปืนใหญ่เป็นของยานแม่ แต่ตุตาประกาศจบช่วงยานแม่ไปแล้ว ไม่สามารถกลับมาเล่นได้
โอ้ย อดเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไร เดินหน้าเลยเวลา โอ้มนตรา ดาบผามิติโจมตียานแม่
เวลามีความสามารถติดตัว คือ ทุกครั้งที่โจมตี จะมีโอกาสติด critical เพื่อสร้างความเสียหายเพิ่มอีก1 โดยต้องทอยเต๋าให้ได้ตั้งแต่ 5 แต้มขึ้นไป
โอเค งั้นตูตาถอยแล้วนะ โจมตี ทำยังไงดี อีกทีเดียวก็จะชนะแล้วอะพี่อาจี
Commander ตูตะ เวลายังใช้ดาบผ่ามิติได้อีกครั้งหนึ่งนะ ดูที่ตรงนี้ ถ้าอาวุธคูณด้วยตัวเลขไหน ก็คือจำนวนครั้งที่ character สามารถโจมตีได้ ตอนนี้ตูตะทอยอีกครั้ง เพื่อดูว่าจะติด critical ไหม
ได้เลย อะไรก็ได้ก็ชนะอยู่ดี <laughs> โจมตีด้วยดาบพามิติเลยเวลา ปูม เย้ ยานแม่ระเบิดแล้วสุดยอด
<laughs> เก่งมาก สนุกไหม
สนุกมากเลยพี่ยาจี อยากเล่นอีกอยากเล่นอีก คราวหน้านะ ตูตาจะลองเล่นสำรับวายุดูบ้าง
นี่เป็นเพียงก้าวแรกของการเป็นสุดยอด commander ยังมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะ สามารถเข้าไปอ่านได้ที่นี่เลย แล้วพบกันใหม่ เราจะเอาทิปส์ดีๆมาบอกเพิ่มอีก
ได้เลย ขอบคุณนะพี่อาจี
อืม